สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูพิมพ์ค่ะครูดอลลี่
ครูดอลลี่ค่ะ
อ่าโอเค วันนี้นะ ครูพิมพ์มี big surprise มามาให้ลูกศิษย์ค่ะ พาลูกศิษย์มาลงหน้างานเป็นลูกศิษย์ในคอร์สขายบ้านให้ปังดังด้วยออนไลน์ ซึ่งปกติแล้วคอร์สนี้จะไม่มีลงหน้างานค่ะ แต่วันนี้ครูพิมพ์อารมณ์ดีบอกไม่ถูกก็เลยพาลูกศิษย์มาลงหน้างานใช่ไหมครูดอลลี่
จัดให้เลยใช่ไหมคะเออ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูลูกศิษย์กันนะคะว่ามีความกระตือรือร้นกันแค่ไหนเนี่ยค่ะนี่ค่ะลูกศิษย์ครูพิมพ์ทุกคนนี่ค่ะในเพจครูพิมพ์นะคะนะคะสัมภาษณ์ลูกศิษย์หน่อยไหมคะว่าเป็นยังไงมั่งเนาะเป็นยังไงมั่งคะหลังจากอันนี้น้องโบวี่นะคะมีเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วชื่อเพจอะไรคะบอกเลยลูก
เพจเอ่อเพจอะไรเนี่ยหนูโบหนูโบ Property บ้านดีมีคุณภาพค่ะ
ว้าวฝากติดตามด้วยนะ
มาเลยแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะได้ได้รับความรู้เยอะเลยค่ะทั้งการทำออนไลน์เรื่องการดูทรัพย์วิเคราะห์ทรัพย์การขอสินเชื่อค่ะ
อืม นะโอเคคุณต่อไปมาน้องเปิ้ลโอเคคนนี้คนนี้น้องเปิ้ลค่ะคนนี้น่ารักเป็นเซลล์ขายรถยนต์อยากมีอาชีพเป็นอาชีพที่สองเป็นกระเป๋าที่สองเป็นกระเป๋าหนักมากกระเป๋านี้เราไปฟังเขานะคะเป็นไงบ้างมาเรียนแล้ว
ค่ะ
มาเรียนแล้วรู้สึกมีพลังเยอะมากเลยค่ะ มันพอได้ยิ่ง
มีไฟไหม
ใช่มีไฟแล้วพอยิ่งได้มาลงพื้นที่ดูง่างงานจริงกับครูพิมพ์ยิ่งแบบ
ไง
get แล้วก็ยิ่งสนุกมันมันอารมณ์มากค่ะ
เออคือ
ตอนนี้กำลังจะฝึกไลฟ์รีวิวรีวิวบ้านอยู่ค่ะ
ฝึกฝึกรีวิวบ้านเพจชื่ออะไรเพจชื่ออะไรคะ
อะไร เพจชื่ออะไรฝากไว้ด้วยอ้าว
เพจนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ ชื่อเปิ้ล Queen of House ค่ะ
นะแค่ชื่อก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะโอเครู้สึกยังไงบ้าง
ไปติดตามกันได้ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ รู้สึก คุ้มไหมคุ้มไหม โคตรคุ้มเลย
<laughs>
โคตรคุ้มเลยค่ะ
ไม่ใช่เพราะอะไรป้าอันนี้คือ
ได้ทั้งวิชาออนไลน์นะคะ
เออ
ที่เราไม่ถนัดแล้วก็ได้ทั้ง
เออเออ
Product ที่เราจะมาทำเงินได้อย่างมหาศาล
เออ จะบอกว่านี่คือ big surprise ที่ครูพิมพ์ไม่มีในคอร์สนะคะแต่ว่าวันนี้อารมณ์ดีแล้วก็เห็นลูกศิษย์ทุกคนน่ารักแล้วก็
ใช่
มีไฟสูงมากก็เลยพามาลงหน้างานเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ต้องกราบแทบอกเลยค่ะ
โอ้ย ไม่เป็นไรอ่ะหนูดีมาหนูดีมาตาหนูดีบ้างไอคนนี้ค่ะอันนี้มาสาย
คนนี้เป็นไง
hard มากค่ะเป็นไงบ้างแล้วเป็นไงบ้างคะ
คือเอ่อลงคอร์สก็มีความรู้สึกว่า คือคอร์สมันถูกมากอ่ะ กับที่ครูให้กับ
เออ
คือเราได้ทั้งเรื่องอสังหาได้ทั้งออนไลน์ แต่ราคาคอร์สมันมันนิดเดียวมากครูพิมพ์กับ
เออ เสกมาแค่สายเสก
<laughs> ครูพิมพ์แบบใส่มาแบบชนิดว่าคุณไม่เคยรู้ที่ไหนมาก่อน
อืม อ่า
ไม่ว่าคุณจะไปอ่านหนังสือไปหาที่ไหน คุณหาแบบนี้ไม่ได้มันลึกมันแบบ
อืม
คือพูดง่ายๆ ถ้าเกิดขายตะขาบคือขายหมดไส้เลยอ่ะแล้ว
โอ้โห
ขายหมดไส้นะ
ในราคาแบบ คือแบบ
อ่าอันนี้ฉายาเขาหนูดีพันคำถามนะคะถามจนครูมึนแล้วค่ะ
คือแบบราคาคอร์สแค่เนี้ยแต่แบบครูสอนไปแบบโหอย่างกับลงราคาเป็นล้านอ่ะเออมันมันสุดๆมาก
นะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะอันดับขอแชร์ขอแชร์ขอไลค์ก่อนที่ใครเข้ามาแชร์พวกเราแชร์ทุกคนหรือยังคะแชร์ไปที่เพจตัวเองเลยค่ะอ่าแชร์เข้าไปเพจตัวเองเลยนะคะทุกคนนะอ่ะ
เรียนแล้วเรียนแชร์เรียบร้อยแล้วเปิด
อ่าแชร์เรียบร้อยอ่าแชร์เลยค่ะ
เพจชื่ออะไรคนนี้
อ่า
หนูดีแอสเซทค่ะ
เปิดเพจเอง
ติดตามกันได้ที่หนูดีแอสเซทนะคะ
อ่า
โอเคอ่ะคนต่อไปค่ะเชิญค่ะอันนี้น้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฟางเองค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
น้องฟางฟังกี้ค่ะโอเคคนนี้คนนี้ตั้งใจมากค่ะโทรคุยกันมายาวนานมาก
ค่ะ ใช่ใช่
ปุ๊กฝากแชร์ไปที่เพจพี่
คนนี้ ตั้งใจอ่ะมาเรียนแล้วเป็นไงบ้างคะ
คือมาเรียนแล้วรู้สึกตอนแรกเนี่ยคือคนรอบข้างเนี่ยเขาก็สนใจอสังหาเหมือนกัน
อืม
เออ
ปรากฏว่าพอมาลงคอร์สเรียนเขาก็แบบเฮ้ยไม่น่าจะได้อะไรอะไรเงี้ย
อืม อืม
พอปรากฏว่าเรียนได้แค่คอร์สเดียวตอนนี้
แรก
อ่า
กะว่าจะต่อคอร์สต่อไปแล้วค่ะเพราะว่า
อ่า
คิดว่ายังไงต้องคุ้มแน่นอนกับการที่แบบมาเอาความรู้จากครูพิมพ์อะค่ะ
เออ อ่า
แล้วแถมแบบได้แถมมาก็คือความรู้จากครูดอลลี่อีกอะไรเงี้ยค่ะ
เนี่ยค่ะเนาะ อืม อ่าอ่าจะบอกใช่ไหม
จากปกติไม่เคยที่แบบว่าไลฟ์อะไรหรือว่าแบบเหมือนพูดวิดีโอค่ะ
เออ
ตอนนี้คือเริ่มกล้าทำแล้วค่ะ
อ่ากล้าใช่ไหมจะบอกว่าจริงๆแล้วการลงนั่งงานคุณพิมพ์ไม่ได้ให้ใครฟรีๆแต่ว่าวันนี้เห็นลูกศิษย์ตั้งใจจริงก็เลยอ่าเป็น
ใช่
big bonus ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายค่ะหลายคนคิดว่ามาค่ะมาเรียนอ่าคอร์สขายบ้านไม่ได้จริงหรือเปล่าวะ
อืม
นั่นแบบก็แค่เรียนๆไปก็แบบเออกักไหมแต่บอกเลยค่ะครูพิมพ์ไม่กักใครใครใครอยากตักตักไปใครอยากตวงตวงไปเรียนไปแล้วเอาใช้ให้ได้เอาใช้ให้เป็นนะคะถ้ากลับไปแล้วไฟมอดช่วยไม่ได้
หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
เออ
นะ
ต้องลงมือทำ
โอเค ต้องลงมือทำจริงค่ะ
เออ
ค่ะ
อ่าชื่อเพจ
เพจเพจฟังชื่อฟังจี้
เพจชื่ออะไร
Lady of Home นะคะติดตามกันได้เลย
ติดตามนะจ๊ะ อันนี้คือลูกศิษย์ครูพิมพ์รับรองจะ
ค่ะ
อ่า
ปั้นเลยค่ะ คนครูพิมพ์จะปั้นค่ะ
ค่ะ
ปั้นให้เขาได้ทำแน่ๆ
ค่ะ ค่ะ
มาเรียน mentor ครูพิมพ์คนนี้ติดต่อ mentor แต่รับประกันว่าขายบ้าน
จะบอกว่า เมื่อวานเปิดเพจ
ใช่
อ่า
เปิดเพจปุ๊บ
เปิดเพจได้ไม่ถึง
อ่า
ได้งานเลยไม่ถึงวันได้งานเลย
วัน ใช่
ให้คุณดอลลี่ลองพูดซิว่ามีอะไรจะ
เออ อ่า
อ่า
มีอะไรจะเสริมใช่ไหมอ่ะโอเค
อ่า
ขายบ้านเนี่ยให้ปัง มันก็ต้องดังด้วยออนไลน์ใช่ไหมอ่ะเหมือนครูพิมพ์เนี่ยทุกคนจะเห็นในโลกออนไลน์แล้วกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์บ้าน
เออ อ่า
แล้วก็ตอนนี้ผลิตลูกศิษย์ที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อีกหลายคนเออแต่มันไม่ได้แค่แค่ดังแล้วเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างเดียว
ต่อเออ
แต่ว่ามีเงินเข้ากระเป๋าแน่นอนเพราะว่าผลลัพธ์วันแรกนะคะจากออนไลน์เนี่ยแค่คนมากดถูกใจเพจประมาณ
เออ
สามสิบกว่าคนช่วงแรก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อ่านะคะ
ใช่ตอนนี้ขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นแบบหลักร้อยกว่าคนแล้ว
ว้า
เออ หลักร้อย
เพิ่งเปิดได้ไม่ถึง
ว
เออ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ แล้วก็
เออเป็นไงคะ
มีคนโทรมาบอกว่าแบบเออเนี่ย
อืม
อ่า
อยากให้ขายคอนโดให้หน่อยขายบ้านให้หน่อยเลยค่ะ
อ่า
มีประมาณสี่ห้าคนละ
โอ้ถือว่าถือว่าปังมากเลยนะ
ค่ะ
เปิดเพจไปถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยโอ้ขอบพระคุณ
และใครที่สนใจอยากเรียนนะคะพิมพ์สนใจใต้ไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ
อ่า
inbox เข้ามาครูพิมพ์และครูดอลลี่จะจัดกลุ่มให้เรียนแบบนี้นะคะ บอกว่าไม่เน้นเยอะเพราะเน้นคุณภาพ
อ่า แต่ว่าต้องรอคิวตามตามคิวนะจ๊ะ
เออ